เรียนเกาหลีแบบเนี้ย10 ปีก็คุยจริงไม่ได้ก็คือเรียนแค่เพื่อรู้แต่ไม่ได้เพื่อเอาไปลุยหน้างานจริงไปคุยจริงอย่าเป็นคนแบบนั้นเด็ดขาดดังนั้นวันนี้ให้เราเริ่มเรียนประโยคสำเร็จรูปง่ายๆสั้นๆไปก่อนเลยเพื่อเอาไปคุยสื่อสารจริงคุยกับแฟนคุยกับผู้ชายคุยกับลูกค้าคุยขายของหน้างานจริงให้ได้เน้นเรียนเพื่อคุยจริงแล้วเรา จะเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองได้ไวไม่ใช่เรียนแค่เพื่อรู้โอเคนะอย่าเรียนแค่เพื่อรู้แต่จงเรียนเพื่อเอาไปสื่อสารจริงแล้วเราจะกลายเป็นคนมั่งคั่ง นะเพราะเราจะเอาภาษาไปสื่อสารปิดดีลธุรกิจได้เยอะนะวันนี้ประโยคที่ครูเท่จะสอนวันนี้คนเยอะมากภาษาเกาหลีง่ายๆสั้นๆพูดยังไงอ่ะครูเท่ทำเป็นประโยคสำเร็จรูปมาให้แล้วแบบนี้เพราะเราจะไม่ต้องงงไวยากรณ์ไม่ต้องงงว่า คำว่าวันนี้เอาวางไว้ตรงไหนคำว่าคนเอาวางไว้ตรงไหนคำว่าเยอะคำว่ามากเอาวางไว้ข้างหน้าตรงกลางข้างหลังยังไงจะไม่งงเราเรียนประโยคสำเร็จรูปแบบนี้ไปเลย เมื่อเรารู้ประโยคสำเร็จรูปแบบนี้มากขึ้นมากขึ้น เราจะจับทางภาษาเกาหลีได้ตอนนั้นค่อยมาเรียนเจาะลึกทีหลังมาเรียนโครงสร้างประโยคทีหลังจะง่ายกว่าอ่ะวันนี้เริ่มเลยประโยควันนี้คนเยอะมากนะเวลาเราไปร้านกาแฟไปเที่ยวสถานที่ต่างๆแล้วคนเยอะก็พูดประโยคนี้ได้เลยอ่ะเริ่ม 오늘 สีฟ้าคำนี้ออกเสียง 오늘 오늘 ก็คือ today today แปลว่าวันนี้คำต่อมาสีเขียว 사람 사람 ก็คือคนนะแปลตรงตัวก็คือ person หรือ people ก็ได้แปลว่าคน แล้วในภาษาอังกฤษประโยคข้างล่างอ่ะทำไมมันไม่มีคำว่าคนเพราะการเรียนรู้ภาษาไม่จำเป็นต้องแปลตรงตัว 100% แต่เราต้องแปลให้เป็นธรรมชาติในภาษานั้นๆนะภาษาอังกฤษเราจะไม่พูดคำว่า there are a lot of people เราจะไม่ค่อยพูดอย่างนี้ถ้าสถานที่นั้นๆมันคนเยอะมันแออัดอย่างเงี้ยถ้าประโยคธรรมชาตินะเราจะพูดประโยคนะ it's so crowded it's so crowded ก็คือ คนเยอะอย่างนี้ได้นะอ่ะต่อสรุปสีเขียวตรงนี้ 사람 사람 ก็คือ person people แปลว่าคน ต่อมาตัวสีฟ้าตรงนี้ ออกเสียงว่า 너무 너무 ก็คือ so แปลว่ามากๆนะแปลว่าจริงๆก็ได้นะความหมายแปลได้ทั้งคู่ไม่มีการทำให้เกิดการเข้าใจผิด คำสุดท้าย สีฟ้าตรงนี้นะ 많아요 많아요 ก็คือเยอะนั่นเองแปลว่า there are a lot อย่างนี้ก็ได้ อย่างนี้เนาะ ก็หรือแปลว่า a lot of อย่างนี้ก็ได้โอเคแปลว่าเยอะแปลว่ามีเยอะแปลว่ามีมากสรุปทั้งหมด ประโยคภาษาเกาหลีด้านบนตรงนี้ 오늘 사람 너무 많아요. 오늘 사람 너무 많아요 ก็คือ today it's so crowded. Today it's so crowded แปลว่าวันนี้คนเยอะมาก ใช้ในตอนที่เราไปร้านกาแฟ ร้านอาหาร ผับบาร์อะไรเงี้ย คนเยอะก็พูดไปเลย อู้ 오늘 사람 너무 많아요 อะไรเงี้ย โอ๊ยตายแล้วอะไรเงี้ย วันนี้คนเยอะจังประมาณนี้นะ ใครอยากเรียนฟรีเพิ่มกดติดตามครูเท่ไว้ได้เลยทุกช่องทาง ส่วนใครที่อยากเรียนเนื้อหาเต็มๆเกาหลีอังกฤษควบ2ภาษาทางลัด คุยได้จริงตั้งแต่วันแรกๆ โดยที่ไม่ต้องเครียดเรียนไวยากรณ์ ครูเท่ให้โปรโมชั่นไว้ท้ายคลิป แคปภาพแล้วส่งไปสมัครเรียนในแชทได้เลยครับ